เลยนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,500 คำในภาษาไทยเต็มรูปแบบไม่มีหัวข้อย่อย โดยเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Auto Review ตามที่คุณขอครับ ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินรบที่เป็นตำนานแห่งยุค เทคโนโลยีระดับสุดยอดที่ทำให้ทั่วโลกต้องจับตามอง กับการรีวิวสมรรถนะและราคาของ B2 Fighter Jet เวอร์ชันไทยหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ B2 Thai Stealth Jet เครื่องบินรบล่องหนที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลก และยังเป็นต้นแบบของเทคโนโลยีล่องหนที่ประเทศต่างๆ พยายามพัฒนาให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุด หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ B2 Spirit ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของสหรัฐอเมริกา แต่วันนี้เราจะพูดถึงเวอร์ชันที่ถูกปรับแต่งและประยุกต์ให้เข้ากับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกองทัพอากาศไทยที่ให้ความสนใจในเทคโนโลยีล่องหนขั้นสูง เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศในอนาคต ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันก่อนนะว่า B2 ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ทั่วไป แต่มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงกลยุทธ์ที่สามารถล่องหนจากเรดาร์ศัตรูได้ ด้วยรูปทรงปีกบินที่ออกแบบมาอย่างเฉพาะตัวทำให้คลื่นเรดาร์สะท้อนกลับได้น้อยมาก ส่งผลให้ศัตรูแทบไม่สามารถตรวจจับได้เลย นี่คือจุดเด่นสำคัญที่ทำให้ B2 กลายเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารระดับสูง สำหรับสมรรถนะของ B2 Thai Fighter Jet รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงหลายอย่างเพื่อให้เข้ากับภูมิอากาศและภารกิจในภูมิภาคเอเชีย มีการเสริมระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำทางและระบบสื่อสารที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ตั้งแต่ระเบิดธรรมดาไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะ ในด้านความเร็ว B2 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1,010 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับขนาดลำตัวที่ใหญ่โต ส่วนระยะทางการบินสูงสุดอยู่ที่กว่า 11,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างทาง ซึ่งหมายความว่ามันสามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกลได้ โดยไม่ต้องพึ่งฐานทัพมากนัก ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ General Electric F118 GE100 จำนวน 4 เครื่องให้แรงขับมหาศาลและมีเสียงรบกวนต่ำ ลดโอกาสในการถูกตรวจจับทางเสียง ซึ่งเป็นจุดแข็งของเครื่องบินล่องหนโดยแท้จริง ในส่วนของเทคโนโลยีล่องหนนั้น B2 ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ขั้นสูง ทั้งโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์และสารเคลือบพิเศษที่ช่วยให้เรดาร์แทบไม่สามารถจับสัญญาณได้เลย รวมถึงการออกแบบช่องไอเสียที่ลดการปล่อยความร้อน ทำให้ระบบตรวจจับอินฟราเรดของศัตรูทำงานได้ยากมาก ภายในห้องนักบินของ B-2 ไทยเวอร์ชั่นใหม่ได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยมากขึ้น มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบพร้อมระบบ HUD ที่สามารถแสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดไว้ตรงหน้าตานักบินแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมเป็นแบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องบินได้อย่างแม่นยำแม้ในความเร็วสูงหรือในสภาพอากาศแปรปรวน พูดถึงอาวุธกันบ้างเครื่องบิน B-2 ไทยรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้มากกว่า 18 ตันตั้งแต่ระเบิดทั่วไปจนถึงระเบิดนำวิถี GPS หรือแม้แต่ระเบิดทะลวงบังเกอร์สำหรับทำลายเป้าหมายใต้ดิน มีช่องเก็บอาวุธภายในที่ซ่อนอยู่ในลำตัว เพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์เพิ่มความล่องหนขณะปฏิบัติภารกิจ ในแง่ของราคาถ้าพูดถึงเครื่องต้นแบบ B-2 Spirit ของสหรัฐราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราวๆ 2,000 ล้านดอลลาร์หรือกว่า 70,000 ล้านบาทไทยแต่สำหรับเวอร์ชั่นที่มีการดัดแปลงเพื่อการฝึกและจำลองในประเทศไทย ราคาจะลดลงอย่างมากอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 1,500 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและระบบจำลองที่ใช้ ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเพียงราคาประเมินในเชิงเทคนิค ไม่ใช่การจัดซื้อจริงของกองทัพ เมื่อมองในภาพรวม B-2 Thai Fighter Jet ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีล่องหน แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆของไทย เช่นโครงการเครื่องบินขับไล่ล่องหนในอนาคต ที่อาจจะนำเทคโนโลยีบางส่วนจากแนวคิดของ B-2 มาประยุกต์ใช้ หากพูดถึงประสิทธิภาพในการรบ B-2 มีความสามารถในการโจมตีแบบเจาะลึกโดยไม่ถูกตรวจจับ สามารถบินเข้าสู่พื้นที่ศัตรูปล่อยอาวุธและออกมาได้ โดยที่เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามแทบไม่รู้ตัว นี่คือจุดเด่นที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดในโลก แม้จะถูกสร้างมาหลาย